โอเคผมผมจะออกกันนะ ผมจะออกกันนะผมจะออกกันนะ ท่อหลังสอนอ ผมอยู่หลังสอนอแล้วนะผมออกแล้วนะผมออกจากท่อแล้วนะ
เนี่ย
ไม่เจอไม่เจอสักคันไม่เจอไม่เจอเลย
จริงเหรอ แต่เป็นลำเลยนะเป็นลำเลย
อ่า
ไม่เจอคันแต่เจอลำอ่ะ
หลังโรงพยาบาลมีไหนหลังโรงพยาบาลมีไหน สวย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  ผมจะผมผมจะผมถึงบ้านแล้วนะผมอยู่บ้านฮอแท็กไหวเฮีย
เหินเมื่อตัวเหินเมื่อตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเหินซีซัวเนี่ย เนี่ยเหินโคตรเทพ อืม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  อืมอืมอืมไอพีบ๊อบโอ้ยผมเออไม่ซีเรียสเลย
ผมอยู่โรงพยาบาลมิดไนท์อยู่โรงพยาบาลมิดไนท์แล้ว
ให้มีกำลังใจกันน้อย เป็นเทคสองที่แบบโคตรของโคตรดีอ่ะผมบอกให้
จะออกนอกเมืองได้ไหมออกนอกเมืองได้ไหมทางตรงยาวเลยอ่ะผมว่าผมบูทได้ โอเค ไฮเวย์คาสิโน สองร้อย วิ่งสามร้อยแล้ววิ่งสามร้อยแล้วบูทบูทได้บูทได้ บูทได้สามร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบ ตรงยาวตรงยาวตรงยาว
ชนตลอด
บูท มีฮอแท็กลำหนึ่งเหมือนเดิม
หนึ่งแสนจ่ายด้วยนะอะไรอ่ะ
ไม่เกินไม่เกินสิบนาทีนะเคสนี้ไม่เกินสิบนาที
เล่นไกลๆเมืองอ่ะสุดยอด ผมไม่ได้ภาคบ่ายนะผมมาตอนกลางคืนนะผมโดนอุ้มตอนทุ่มหนึ่ง
ผมไปปั๊มไดโนเสาร์นะฮัลโหล ผมจะไปปั๊มไดโนเสาร์กลับบ้านนะฮอแท็กยังไงมันก็หลุดไม่ได้อะหลุดยากมาก อะไรนะ
แง่ แง่
ผมอยู่ปั๊มน้ำมันบ้าน แอล จี อาร์ เคสผมจะเอ่อแล้วนะโฟโฟโฟกัสให้ผมหน่อย เจออะไรมึงยิงให้หมดเลยมึงเจออะไรยิงให้หมด โอเคโอเคไหวไหวไหวรถลากยาววิ่ง
ไม่รู้เลย
ตำรวจแตกตำรวจแตกตำรวจแตกอย่างหนึ่ง จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว
สไปแท็บสไปแท็บ เอ้าเป็นงั้นไป
เฮ้ยผม เฮ้ยทำไมมันแป๊บนึงนะอยู่ดีๆมันแตกอ๋อสไปแทบ
เออแล้วงงอะไรก็สไปแท็บอะ
เฮ้ยเขาชนอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาก็สไปแท็บไงไอ้เหี้ย
ตำรวจชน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  ตำรวจชนนะครับเมื่อกี้เขาชนตูดผมมาเมื่อกี้
จะ
เหลือกี่ล้อ
ครับมันโดน spike trap ครับมันโดน
หมดแล้วเนี่ยครับ
spike trap ครับ
โรสไปแท็บก็คือว่าหมดแล้วไงครับ
แต่ว่า ขอสอบ ไม่ก็ก็หมดแล้วครับแต่ว่ามันมันอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
เอาเนี่ยอ่ะขับไปเลยเราขับไปเลย
โอเคครับโอเคครับโทษทีครับ
โอเคขึ้นรถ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 
ผมตกใจผมตกใจนึกว่ารถมันบั๊กไอ้เหี้ยโดน spike trap
ว่าอะไรอ่ะมึงเคยเล่นไหมเนี่ย
เขาบัมแล้ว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  สวยผมล่วงลงมาข้างล่างผมล่วงลงมา
แย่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 
ลิงขึ้นมาพี่
แย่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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แย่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  แย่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 
น่าเกลียดจัดเฮียกูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้วนะเว้ยเมื่อกี้
แล้วมึงมึงไม่น่าเกลียดมากกว่ามึงโดน spike trap แล้วอยู่ดีเขาแบบก็ก็ลงรถให้เขาเฉยเลย
ขึ้นเข่ามานะผมขึ้นเข่ามานะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่น่าเกลียดกว่าหรอไอ้เหี้ยโดน spike trap แล้วอยู่ดีก็แบบลงรถ มึงไม่น่าเกลียดกว่าหรออยู่ดีก็แบบเอ้ย
แตกล้อหนึ่งนะพี่มีใครเทรดได้ปะ
ซ้อมแอบ ตอนแรกเขาแดกมือทำทำมันทำไงได้วะเนี่ย
ใช่เหรอเขาแดกมือด้วยเหรอพี่
ไม่ได้แดกเหี้ยยาอ่อนเขาสเปียร์
รถ
พี่รถจะพังนะ
รถส้มแล้วรถส้มแล้วจะเอ่อแล้วเชนเนี้ยจะเอ่อแล้วเนี่ยกูเปิดฮาคีแล้วนะไอ้สัตว์งั้นกูเปิดฮาคีนะ
ไปดิไปดิไปดิ
แตกแตกตามนะ
งานร้านงานร้านรถจะพังแล้ว มันเอ่อแน่นอนมันเอ่อแน่นอน
หมดหมด หมดหมดปั๊มปั๊มปั๊ม
พี่เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลย
หมดแล้วหมดแล้วแลมโบหมดแลมโบหมด
ปล่อยอยู่เฉยๆอยู่ตรงไหน
สวยสวยสวย
เอออร่อยบ้า
ไม่งั้นมันไม่ไม่งั้นมันมันไม่มันไม่เอ่อเว้ยเฮียถ้าไม่เปิดฮาคีอ่ะ
น่าจะทางนู้นนะ
เอารถบอสมาดิรถรถพิลิกอะรถพิลิกอะอยู่อยู่ในนี้จนกว่านี่จะหมดเลยพี่
อีกเคสนึงมาเอาอีกเคสนึงมาอีกเคสนึง
เอาอีกเคสนึงมา
แต่ถ้าไม่โดนไล่ไม่ต้องมาถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนไล่ไม่ต้องมาพี่บอกเพื่อนก่อนระวังญาติเขาด้วยระวังญาติเขานะผมต้องขึ้นรถไว้เดี๋ยวแม่งแย่งส่ง
พี่รถมาพี่รถมา
ไหนรถบอสอ่ะ
ไหนรถกูอ่ะ
อยู่นอกวงพี่อยู่นอกวง
โอ้โหรถวงไม่ได้ มีใครมียากันบ้างพี่ขอยากันหน่อยเก้าแปดศูนย์
ได้ได้ได้
เก้าศูนย์
พี่ลิกพี่ลิก
คนคนปล่อยปล่อย
เอ้าพี่ลิกแคท
พี่ลิกอยู่ไหนบอกพี่ลิกมาเอายากัน
พี่ลิกแคทพี่ลิกแคทพี่ลิกแคท
รีแคท
พี่ลิกแคท
เราเล่นได้ไม่ต้องไม่ต้องเราเล่นเลยเราเล่นเองเลยเราเล่นเองเลย
เฮ้ยหรือว่า
ฮาคิก็หายนะจ๊ะเทคสองไม่ได้นะอันเนี้ย
อุ้มศพไม่ถึงอุ้มศพไม่ถึงขอปีนหลังคาหน่อย
ปีไหนปีปีเลย
ไม่มึงเอามึงเอารถไอ้นี่โอ้โหรถไอ้นี่จะ
กูปีไม่ถึงกูไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึง
ฟัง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 กูฟัง
กูเห็นกูเห็นกูเห็นแต่กูปล่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่บอกตอก่อนบอกตอก่อนบอกตอก่อน
ตลอครับแป๊บนึงตลอ
แคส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 ครับแคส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 ต้องชุบชุบชุบเลยชุบศพชุบศพชุบศพ
ดูเขาดิดูเขาดิ
เหลือเหลือกี่เวลาเท่าไหร่อ่ะตกอ่ะ
พูดหน่อยครับขอบคุณ
ชุบชุบ
เอ่อเก้านาทีครับเก้านาที
เก้านาทีเก้านาทีเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้เฮ้ยตำรวจชุบให้หน่อยได้ไหม
ถึงห้าสี่นะคะ
หาคลิปอีกรอบไม่ได้ครับหาคลิปอีกรอบไม่ได้
เก้านาทีนะเก้านาทีเก้านาที
ไม่ได้ครับฮาคิอีกรอบนึงไม่ได้
โอเค โดนหมดปะนะโอเค
หมดพี่
เดี๋ยวให้เขานี่
ให้เขาขอก็ได้ครับเหลือกี่นาทีครับ
เก้าครับเก้านาที
โอเค
รออีกแล้วมันมันมันไม่ได้ครับมันต้องเดินต่อเวลาฮาคิก็คือต้องเดินต่อไม่ได้เวลาฮาคิมันไม่ได้เป๊ะๆผมยอมมาเยอะแล้วแต่ถ้ายอมฮาคิก็ไม่ได้ปะวะ
ครับพี่โอเคเราไปนะ
แคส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 
แ
คส
ไม่มีอาหารครับผมไม่มีอาหาร
ฮะว่าไงว่าไงแคสอีกแล้วอ่ะ
ได้แปดสิบครับเก้านาที
อะไรโอเคพี่ ผมต้องแทงก่อนปะอันนี้หรือ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ครับอ่าไอดีนะครับพี่
แปดสิบครับแปดสิบเรียกกูพี่ทำไมวะไอ้เหี้ย
เหลือกี่นาทีครับ
เชลเชล
เก้านาทีครับเก้านาที
เก้านาทีโอเค
ถามพี่ลิกดิยากันนะพี่ลิกได้ละ
มียากันปะพี่
ไอดีแปดสิบเก้านาทีแล้วกู
รถจอดได้อยู่พี่รถ
โอเคครับ
มียากันไหมมียากันไหม
ไม่มีไม่มี
อโปไม่มีอโปไม่มีอโปไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทันละมันไม่ทันสอง
ไปไปบีเอ็มบีเอ็มบีเอ็มซ่อมอยู่อะบีเอ็มซ่อมแล้วบีเอ็มบีเอ็มรถพี่อะ
ลิกเดี๋ยวตำรวจมาเพิ่มอ่ะ ตำรวจเขามาเพิ่มมาเทคสองอ่ะเขามาได้ไงอ่ะด้านหลังอ่ะตำรวจด้านหลังมาเพิ่มนะ
ขนาดนี้เลยครับตลอ
ตำรวจตำรวจมันมันเยอะขนาดนี้เลย
ตำรวจมันมาเยอะขนาดนี้ด้านหลังมาเพิ่มนะครับผมเห็นนะ
ไม่แต่ตอนผมตอนตอนผมอยู่ในวงอ่ะมันมันเห็นไม่กี่คันเองนะ
เขาก็มาเพิ่มสิครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
กำลังจะเริ่มนะเริ่มเริ่มเริ่มเฮ้ย
มันพูดอะไรเข้าบ้านหน่อยว่าเข้าบ้านหน่อยว่าอะไรว่า รถใหญ่ไปว่า เอาเว้ย
ที่บ้านนะเล่นบ้านนะ
โอ้โหไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟโต
ชนกูอีกแล้วกบใครไว้สัตว์ชนกูจังเลย
ไฟใหญ่ไฟโตเว้ยไฟใหญ่ไฟโตเว้ยเอาเว้ยไฟใหญ่ไฟโตไฟใหญ่ไฟโต <laughs> ไอ้คุ้นๆป่ะเฮียหมอนี่อะไฟใหญ่ไฟโตเว้ย
ศพได้ศพได้ศพยิงหน่อย
ไฟใหญ่ไฟโตเว้ย
สวยสวยสวย
ไฟใหญ่ไฟโตเว้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไฟใหญ่ไฟโต
ไปดูดิ
เออ
ตายปะวันน่ะตายชัวร์เลย
ไฟใหญ่ไฟเตอร์เพื่อนไม่มาเลย หมอไอ้เหี้ยเนี่ยผมบอกเลยหมอไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรแสบ แสบพี่เหี้ยที่ผมเจอมาไอ้เหี้ยเนี่ยแสบที่สุดละไอ้หมอหัวเขียวเนี่ย ผมเจอแม่งโคตรหลายรอบเลยแล้วแม่งแบบฉกฉบ ฉกแบบโคตรกำหมัดไอ้เหี้ยตอนที่ผมอุ้มอ่ะ
มีคนให้หลอดรอดไปแล้ว
หลอดหมดอยู่นี่ หลอดหมดอยู่นี่อ่ะ
เอาหมอน่าจะให้ไปแล้ว
ไอพี่โดนแทงหลอดไม่ได้หมดหมอให้น้ำเกลือไปแล้วพี่
งั้นชุบเลยนะ
อ๋อโดนแทงเหรอ
พี่โดนแทง
เกียร์แล้วพี่ มันก็ชุบส่งโรงพยาบาลได้เลย ชุบส่งโรงพยาบาลได้เลยเป็นผู้เสียหายอยู่แล้ว
ไม่เห็นครับผมไม่เห็น
ไฟใหญ่ไฟโตขอบคุณครับ ไปส่งหน่อยครับ
เดี๋ยวไปส่งครับสักครู่
ได้ครับ